สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลข่าวกรองทั่วโลกในรอบ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากวันที่ แปด และ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ค่ะ วันนี้เราจะมาลองเชื่อมโยงจุดต่างๆ ที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเลย ตั้งแต่เรื่องการเมืองร้อนๆ ไปจนถึงผ้าทอโบราณ เพื่อดูว่าโลกกำลังบอกอะไรกับเราอยู่
ใช่ครับ เพราะภาพใหญ่ ๆ มันมักจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ พวกนี้แหละครับ แล้ววันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ ตั้งแต่ชัยชนะแบบถล่มทลายในญี่ปุ่นที่ทำให้ตลาดหุ้นพุ่งทะลุเพดาน ไปจนถึงภัยไซเบอร์รูปแบบใหม่ที่ อืม น่ากลัวกว่าเดิมอีกครับ
น่ากลัวกว่าเดิมยังไงคะ
เพราะมันไม่ได้โจมตีที่คอมพิวเตอร์ แต่โจมตีที่จิตใจของเราโดยตรงเลย
โอ้โห ประเด็นหลังนี่น่าขนลุกเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่ดิฉันว่ามันสะท้อนภาพใหญ่ได้ชัดเจนมาก คือแนวโน้มที่หลาย ๆ ประเทศกำลังใช้กฎหมายกับระบบราชการมาเป็นเครื่องมือ เหมือนเป็นเครื่องมือในการขีดเส้นแบ่งอำนาจให้มันเด็ดขาดไปเลย
ครับ เป็นการประกาศว่ายุคของความคลุมเครือมันจบแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นการจับประเด็นที่เฉียบคมมากครับ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดตอนนี้เลยนะก็คือที่อิสราเอล
ที่เวสต์แบงก์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่คณะรัฐมนตรีความมั่นคงของเขาเพิ่งอนุมัติเรื่องใหญ่มาก คือการโอนอำนาจการออกใบอนุญาตก่อสร้าง ทะเบียนที่ดินอะไรพวกนี้ในเขตเวสต์แบงก์จากเดิมที่อยู่ในมือกองทัพ
อ๋อ
ไปให้กระทรวงพลเรือนเป็นคนดูแลแทนทั้งหมดเลยครับ
การย้ายแฟ้มเอกสารจากโต๊ะทหารไปโต๊ะข้าราชการพลเรือน ฟังดูเผินๆ เหมือนเป็นเรื่องทางเทคนิคเฉยๆ เลยนะคะ แต่จริงๆ ความหมายมันลึกกว่านั้นเยอะใช่ไหมคะ
ลึกกว่ามากครับ เพราะรัฐมนตรีคลังของเขาเบซาเลล สโมตริช พูดเองเลยว่าเป้าหมายคือทำลายแนวคิดเรื่องรัฐปาเลสไตน์ นี่คือสิ่งที่ในวงการวิเคราะห์เขาเรียกว่าการผนวกดินแดนโดยระบบราชการ หรือ bureaucratic annexation
อ๋อ คือทำให้การตั้งถิ่นฐานกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา ภายใต้กฎหมายแพ่งไปเลย
ถูกต้องครับ ไม่ใช่การยึดครองทางทหารอีกต่อไป พูดง่ายๆ คือ เปลี่ยนจากอำนาจโดยพฤตินัยที่มีอยู่จริงแต่ไม่เป็นทางการ ให้กลายเป็นอำนาจโดยนิตินัย
ก็คืออำนาจที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ครับ ให้มันถาวรและย้อนกลับไม่ได้
พอพูดถึงการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือแบบนี้ มันทำให้นึกถึงภาพที่ฮ่องกงเลยนะคะ ที่ก็ใช้กระบวนการทางกฎหมายมาจัดการกับกลุ่มผู้เห็นต่างอย่างเด็ดขาด มันเป็นรูปแบบเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ามีอะไรต่างกัน
เป็นการเชื่อมโยงที่ถูกต้องเลยครับ ที่ฮ่องกงเราเพิ่งเห็นคำตัดสินจำคุก คุณจิมมี่ไหล เจ้าของสื่อ Apple Daily
ค่ะ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน ตัดสินจำคุกนานมากเลย
นานมากครับ วัย เจ็ดสิบแปด ปี แต่โดนไป ยี่สิบ ปี พร้อมกับผู้บริหารอีก แปด คน ข้อหาก็คือ สมรู้ร่วมคิดกับกองกำลังต่างชาติ ถึงบริบทจะต่างกัน แต่อิสราเอลกับฮ่องกงกำลังใช้เครื่องมือแบบเดียวกันเลย คือกลไกของรัฐและกระบวนการยุติธรรม เพื่อสร้างความเป็นจริงใหม่ที่ถาวร
เป็นการตอกย้ำอำนาจควบคุมอย่างเป็นทางการ อืม การใช้อำนาจทางกฎหมายเพื่อสร้างความชอบธรรมที่เราเพิ่งคุยกันไป มันก็สะท้อนภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ของการจัดระเบียบอำนาจโลกใหม่ โดยเฉพาะขั้วอำนาจทางการเงิน ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ที่เดิมอีกต่อไปแล้ว
แน่นอนครับ เรากำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าน่าทึ่งมากเลยที่ซาอุดีอาระเบีย ในการประชุมอัลอูลาคอนเฟอเรนซ์รัฐมนตรีคลังของเขาออกมาเปิดเผยตัวเลขที่ทำให้หลายคนต้องหันมามองเลย
ตัวเลขอะไรเหรอคะ
เขาบอกว่าตอนนี้กลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ หรือ emerging markets มีสัดส่วน จี ดี พี รวมกันคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลกไปแล้ว
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ถ้าคำนวณแบบ พี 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 หรือตามความเท่าเทียมกันของอำนาจซื้อ
โอ้โห หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันหมายความว่ากลุ่มประเทศที่เราเคยเรียกว่ากำลังพัฒนา ตอนนี้กลายเป็นเสียงส่วนใหญ่ของเศรษฐกิจโลกไปแล้วสิคะ
ถูกต้องครับ และที่สำคัญกว่าตัวเลขคือวาระของการประชุมครับ เขาไม่ได้คุยกันแค่เรื่องการค้า แต่กำลังพยายามสร้างเครือข่ายความปลอดภัยทางการเงิน แล้วก็เอิ่มกลไกการปรับโครงสร้างหนี้ที่เป็นอิสระจากกลุ่ม จี เซเว่น
อ๋อ เหมือนกำลังจะสร้างระบบของตัวเองขึ้นมา
ใช่เลยครับ นี่คือการประกาศตัวอย่างอย่างชัดเจนว่าริยาดกำลังจะวางตำแหน่งตัวเองเป็นศูนย์กลางทางการเงินแห่งใหม่ของกลุ่มประเทศซีกโลกใต้ หรือ Global South
ขณะที่ซาอุกำลังสร้างเกมการเงินใหม่ เพื่อนบ้านอย่าง ยู เอ อี ก็กำลังเดินเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ใช่ครับ มีข่าวเล็กๆ แต่ความหมายไม่เล็กเลย คือ ยู เอ อี เพิ่งส่งตัวผู้ต้องสงสัยในคดียิงนายพลรัสเซียกลับกรุงมอสโกอย่างรวดเร็วมาก
เรื่องนี้มันสำคัญยังไงเหรอคะ
มันเป็นสัญญาณที่ส่งไปถึงชาติตะวันตกโดยตรงเลยครับ ว่า ยู เอ อี มีความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงที่แน่นแฟ้นกับรัสเซีย และพร้อมจะร่วมมือโดยไม่สนใจแรงกดดันหรือมาตรการคว่ำบาตรใด ๆ ทั้งสิ้น
เข้าใจแล้วค่ะ พอขยับภาพมาดูฝั่งเอเชีย ก็ยิ่งเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงชัดขึ้นไปอีก โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นนี่ผลการเลือกตั้งล่าสุดน่าจะเปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไปเลยนะคะ
เปลี่ยนแน่นอนครับ ชัยชนะของคุณซานาเอะ ทาคาอิจินี้ ไม่ใช่แค่ชนะธรรมดา แต่เป็นชัยชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ได้เสียงข้างมากชนิดพิเศษไปถึง สามร้อยสิบหก ที่นั่งจาก สี่ร้อยหกสิบห้า ที่นั่ง
โห
ซึ่งตลาดหุ้นตอบรับแบบต้องใช้คำว่าบ้าคลั่งมาก ดัชนีนิกเคอิพุ่งไปทำสถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าจุด
มันสะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีเสถียรภาพแล้วก็อำนาจเต็มที่
อำนาจเต็มที่มาก ๆ ครับ ชัยชนะระดับนี้ให้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างนี่คือขนาดไหนคะ
ทั้งอำนาจในการผลักดันนโยบายขยายการคลัง เพิ่มงบประมาณกลาโหมมหาศาล และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันให้เสียงข้างมากพอที่จะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญสันติภาพมาตรา เก้า ได้
โดยที่ไม่ต้องง้อสภาสูงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในญี่ปุ่นมาตลอดหลายสิบปีเลย
นั่นเป็นเรื่องใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ และในขณะเดียวกันที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดียกับมาเลเซียก็กำลังจับมือกันแน่นขึ้น
ครับ นายกโมดีของอินเดียกับนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียกำลังเดินหน้าโครงการความร่วมมือด้านเซมิคอนดักเตอร์และความมั่นคงในช่องแคบมาลากา
อันนี้คือส่วนหนึ่งของนโยบาย Act East ของอินเดียหรือเปล่าคะ
ชัดเจนเลยครับ นี่คือภาพชัดๆ ของนโยบาย Act East ที่ต้องการขยายบทบาทและสร้างเครือข่ายพันธมิตรของตัวเอง ในภูมิภาคนี้เพื่อคานอำนาจกับจีน ถ้าเราถอยออกมาดูภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นซาอุ ญี่ปุ่น หรืออินเดีย มันคือหลักฐานที่เอ่อเถียงไม่ได้เลยว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่ภาวะหลายขั้วอำนาจหรือ multipolar world อย่างสมบูรณ์แล้ว
ศูนย์กลางอำนาจใหม่ๆกำลังก่อตัวขึ้น แล้วแต่ละขั้วก็กำลังสร้างกฎเกณฑ์แล้วก็พันธมิตรในแบบของตัวเอง
ใช่เลยครับ
จากเรื่องอำนาจและการเมืองโลกที่กำลังร้อนระอุ เราลองเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องวิทยาศาสตร์กันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งก็มีทั้งข่าวที่น่าตื่นเต้นสุดๆ กับสัญญาณเตือนที่น่ากังวลมากๆ เกิดขึ้นพร้อมกันเลย
ได้เลยครับ เริ่มจากข่าวดีทางการแพทย์ก่อนเลย มีความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในการทำความเข้าใจโรคพาร์กินสันครับ นักวิจัยเขาค้นพบว่าต้นตอสำคัญของอาการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ไม่ได้มาจากเซลล์สมองส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่มาจากเครือข่ายสมองที่มีการเชื่อมต่อมากเกินไป
Overly connected เหรอคะ
ใช่ครับทำให้การส่งสัญญาณมันรวนไปหมด
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนวิธีคิดในการรักษาไปเลยนะคะ จากเดิมที่พยายามหายาไปเติมสารเคมีในสมอง
เปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยครับ แนวทางใหม่คือการใช้ไฟฟ้ากระตุ้นสมองอย่างแม่นยำ เพื่อเข้าไปรีเซ็ตหรือทำลายการเชื่อมต่อที่ผิดปกตินั้นทิ้งไป
เหมือนเข้าไปจัดระเบียบสายไฟในแผงวงจรใหม่
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการแก้ปัญหาที่โครงสร้างของเครือข่ายประสาทโดยตรงเลย
ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องที่เกี่ยวกับกลไกในร่างกายเราที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน คือเรื่องนาฬิกาชีวภาพ
ครับ นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบสารประกอบตัวใหม่ชื่อไมหกสองแปด
ไมหกสองแปด
ครับ มันทำหน้าที่เหมือนปุ่ม fast forward ให้นาฬิกาชีวภาพของเรา ในการทดลองกับสัตว์ เขาพบว่ามันช่วยลดเวลาฟื้นตัวจากอาการเจ็ตแลกลงได้ถึงครึ่งหนึ่งเลย
โอ้โห ในอนาคตอาจจะนำไปสู่ยารักษาอาการนอนไม่หลับหรือช่วยคนทำงานเป็นกะได้
มีเป็นไปได้สูงมากครับ
ปีที่แล้วที่ความรู้มันหายสาบสูญไป แล้วเราเอามันกลับมาได้เนี่ยนะ มันทำงานยังไงกันแน่คะเนี่ย
มันน่าทึ่งจริง ๆ ครับ ไหมทะเลหรือ Sea Silk เป็นสุดยอดผ้าในสมัยโรมัน ทำมาจากเส้นใยของหอยผู้ฉัด หรือ Pen Shell Clam ซึ่งล่าสุดนักวิทยาศาสตร์สามารถถอดรหัส และสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้สำเร็จ และความลับของสีทองที่ไม่เคยซีดจางของมันนี่เลยครับ คือที่สุดของความมหัศจรรย์
มันไม่ใช่สีย้อมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ ความงามงามสีทองของมันไม่ได้มาจากเม็ดสี แต่มาจากโครงสร้างระดับนาโนของเส้นใยที่สามารถหักเหแสงได้
เหมือนปีกผีเสื้อเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ เหมือนที่ปีกผีเสื้อสร้างสีสันสวยงามขึ้นมาโดยที่ไม่มีเม็ดสีเลยแม้แต่น้อย นี่คือเทคโนโลยีนาโน หรือศาสตร์แห่งแสงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อน แล้วมนุษย์โบราณค้นพบวิธีนำมาใช้
เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกนิดนึง คือเรากำลังพูดถึงการคืนชีพของสิ่งที่หายไป สองพัน ปี แค่คิดก็ขนลุกแล้ว แล้วมันยังมีการไขปริศนาทางคณิตศาสตร์ที่เก่าแก่เป็นร้อยปีได้สำเร็จด้วย
ใช่ครับ นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะแก้สมการคณิตศาสตร์อายุร้อยปีได้สำเร็จ ซึ่งทำให้เราสามารถทำนายการเคลื่อนที่ของอนุภาคนาโน ที่มีรูปร่างไม่แน่นอนในอากาศได้อย่างแม่นยำเป็นครั้งแรก
เรื่องนี้สำคัญมากกับการสร้างแบบจำลองสภาพภูมิอากาศ แล้วก็
ใช่ครับ แล้วก็การประเมินผลกระทบของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่อสุขภาพของเราด้วย
ฟังดูมีแต่ความก้าวหน้าที่น่าชื่นใจนะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่งของรายงานกลับมีสัญญาณเตือนภัยที่ดังมากเกี่ยวกับสุขภาพของโลกเรา
ใช่ครับ และนี่คือด้านที่น่ากังวลอย่างยิ่ง ผลการวิเคราะห์ระดับโลกฉบับล่าสุดพบว่า ป่าไม้ทั่วโลกกำลังสูญเสียความหลากหลาย และมีลักษณะเหมือนกันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยถูกครอบงำด้วยต้นไม้ประเภทสายวิ่งเร็ว หรือ Sprinter Trees
ต้นไม้สายวิ่งเร็ว หมายถึงพวกที่โตไวๆเหรอคะ
ครับ คือพวกที่โตไวแต่ไม่แข็งแรงและอายุสั้น ในขณะที่ต้นไม้ที่โตช้า อายุยืน และกักเก็บคาร์บอนได้ดีกำลังลดจำนวนลงอย่างน่าใจหาย
นั่นเป็นมุมมองที่น่ากลัวมาก แล้วผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดของมันคืออะไรคะ
มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของความสามารถในการดูดซับคาร์บอนของโลกครับ ป่าที่เต็มไปด้วยนักวิ่งเร็ว จะกักเก็บคาร์บอนได้น้อยลง และเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไฟป่า หรือโรคระบาดมากขึ้น
พูดง่ายๆ คือระบบภูมิคุ้มกันของโลกกำลังอ่อนแอลง
ถูกต้องครับ ในขณะที่เรากำลังสร้างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างน่าทึ่ง การกระทำในภาพรวมของเรากลับกำลังสั่นคลอนเสถียรภาพของโลกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
จากสัญญาณเตือนเชิงระบบของโลก เรามาถึงประเด็นสุดท้ายที่น่ากังวลไม่แพ้กันค่ะ คือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ และจุดเปราะบางที่กำลังปรากฏขึ้น
มีแนวโน้มหนึ่งที่น่าจับตามากครับ คือสิ่งที่รายงานเรียกว่า PsyOps Cyber Shift
ไซออป
ครับ หรือการโจมตีทางไซเบอร์ที่เปลี่ยนจากการใช้เทคนิคซับซ้อน มาเน้นสงครามจิตวิทยาแทน มีกรณีศึกษาที่เพิ่งเกิดขึ้นกับโรงพยาบาลในออสเตรเลีย โดยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าศูนย์ เอ พี ที
กลุ่มนี้ทำอะไรที่ต่างจากแฮกเกอร์ทั่วไปคะ
ปกติแฮกเกอร์จะใช้ ransomware เข้าไป เข้ารหัสข้อมูลทำให้เราเปิดไฟไม่ได้แล้วเรียกค่าไถ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่กลุ่มศูนย์ เอ พี ที ไม่ทำอย่างนั้น พวกเขาแค่เจาะเข้าระบบแล้วส่งอีเมลข่มขู่ว่า เราขโมยข้อมูลคนไข้ของคุณไปหมดแล้ว ถ้าไม่จ่ายเงินเราจะเปิดโปง
ทั้งๆที่ความจริงแล้ว
ความจริงแล้วพวกเขาอาจจะไม่ได้ขโมยข้อมูลอะไรไปเลยก็ได้
พูดง่ายๆก็คือบลัฟกันซึ่งซึ่งหน้าเลย เปลี่ยนจากสงคราม coding มาเป็นสงครามจิตวิทยา
ถูกต้องครับ นี่คือแนวโน้มใหม่ของอาชญากรรมไซเบอร์ ที่ต้นทุนต่ำแต่ได้ผลสูง เพราะมันเล่นกับความกลัวและความไม่แน่นอนของเหยื่อ ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดมากว่า ถ้าการโจมตีมันไม่ได้ใช้ช่องโหว่ทางเทคนิค แต่ใช้ช่องโหว่ทางจิตใจของเราแทน
เราจะป้องกันมันได้ยังไง
ครับ
เป็นคำถามที่น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ และนอกจากภัยคุกคามที่มองไม่เห็นนี้ ในรายงานยังชี้ไปที่จุดเปราะบางที่เห็นได้ชัดเจนมาก นั่นคือสถานการณ์ในคิวบา
ใช่ครับ ตอนนี้คิวบากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าหม้อความดันหรือ pressure cooker อย่างแท้จริงเลย มี สอง เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันพอดี หนึ่ง คือคิวบาประกาศระงับการเติมน้ำมันเครื่องบินระหว่างประเทศ เพราะน้ำมันเชื้อเพลิงหมดคลัง
โอ้โห
ซึ่งกระทบอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เป็นเส้นเลือดหลักของประเทศโดยตรงเลย
เหมือนปิดสวิตช์เศรษฐกิจของตัวเองเลย แล้วอีกเหตุการณ์คืออะไรคะ
ในวันเดียวกันนั่นเอง นิการากัวซึ่งเป็นทางออกสำคัญสำหรับชาวคิวบาที่อยากอพยพ เพราะไปได้โดยไม่ต้องใช้วีซ่า
ค่ะ
ก็ประกาศยกเลิกนโยบายฟรีวีซ่ากระทันหัน
อ้าว
มันเหมือนกับว่าในขณะที่แรงกดดันในหม้อกำลังเพิ่มขึ้นถึงขีดสุด แต่วาล์วระบายความดันอันสุดท้ายกลับถูกปิดตาย
แล้วรายงานประเมินว่ายังไงคะ
รายงานประเมินว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดความไม่สงบในหมู่ประชาชนขึ้นได้ทุกเมื่อเลยครับ
หลังจากที่เราได้เจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้ ภาพที่ปรากฏขึ้นมาชัดเจนมากเลยนะคะ ทั้งการขีดเส้นแบ่งอำนาจที่เด็ดขาดขึ้น การผงาดของขั้วอำนาจใหม่ๆ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่มาพร้อมกับคำเตือนครั้งใหญ่จากธรรมชาติ แล้วก็ภัยคุกคามที่เปลี่ยนรูปแบบไปเล่นกับจิตใจของเรามากขึ้น
ไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เป็นรถถังและตัวบทกฎหมาย ตอนนี้มันกลายเป็นการผนวกดินแดนผ่านระบบราชการ เป็นสงครามจิตวิทยาในโลกไซเบอร์ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางชีวภาพของป่าไม้บนโลกเราเอง
ทุกอย่างกำลังถูกผลักไปสู่สถานะใหม่ที่ซับซ้อนและน่ากังวลกว่าเดิม
ใช่ครับ
ประเด็นนั้นคมคายมากค่ะ และสุดท้ายนี้ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อสังเกตหนึ่งที่น่าขบคิดต่อนะคะ ในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ เราเห็นมนุษย์สามารถแก้สมการอายุร้อยปี เพื่อทำความเข้าใจสิ่งที่เล็กที่สุดอย่างอนุภาคมลพิษ และในขณะเดียวกันก็คืนชีพผ้าทออายุ สองพัน ปี ที่ใช้เทคโนโลยีนาโนของธรรมชาติขึ้นมาได้สำเร็จ มันก็ชวนให้คิดนะคะว่า มีปัญหาอะไรอีกบ้างที่เราเคยคิดว่าแก้ไม่ได้ หรือมีความรู้อะไรที่สูญหายไป ที่เราใกล้จะค้นพบมันอีกครั้ง และคำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เราจะใช้ความรู้เหล่านั้นมาแก้ไขวิกฤตเชิงระบบที่เราเพิ่งคุยกันไปได้จริง ๆ หรือ มันจะกลายเป็นแค่การสร้างปัญหาใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิมขึ้นมาแทนคะ